สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNaNuenGzนะครับกับ การกินเนื้อจระเข้ครั้งแรกนะฮะเรียกได้ว่าอยู่ในช่วง วิกฤตการณ์หมูแพงนะฮะก็ตอนนี้ก็เนื้อจระเข้เริ่มที่จะเป็นที่ฮิตกันนะที่จะเริ่มมา หันมากินกันก็ถ้าไม่บอกเป็นเนื้อจระเข้ผมก็มองไม่ออกครับนี่แม่งนึกว่าเนื้อหมูนะเห็นนะ แม่งมีติดมันด้วยนะนึกว่า แบบหมูแดดเดียวนะ <laughs> เนี่ยไอตอนแรกอะที่แม่ผมซื้อมา ผมนึกว่าไอเนี่ยมันเป็นหอมเจียวเว้ยไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นไอ้นี่เนื้อจระเข้น้ำจืด แม่ ผมก็นึกว่าหอมเจียวนี่นะชื่อร้านอะ Clockman เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะฮะเรียกว่า <laughs> ลองซื้อกินนะใครอยากลองก็จัดการได้เลยฮะเนี่ยเนื้อจระเข้โปรตีนสูงไขมันต่ำมีทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะฮะใครสนใจก็ลอง จัดกันได้เลยฮะก็มาลองชิมกันเลยนะ หน้าตาเหมือนหมูมากเลยนะเอาจริงไหม แต่เขาบอกรสชาติเหมือนไก่ใช่ไหมเดี๋ยวลองกันสักหน่อย เนื้อมันแน่นมากฮะ จริงๆแล้วตอนกินเราต้องพยายามสลัดภาพจระเข้ออกจากหัวนะไม่งั้น มันอาจจะเกิดอาการตีขึ้นมาได้ <laughs> คิดซะว่ามันเป็นเนื้อหมู รสชาติเหมือนหมูทอดมากฮะหมูทอดแบบหมูทอดติดมันนะฮะ อร่อยอยู่นะ ผมว่าถ้าหากมีน้ำจิ้มเด็ดๆด้วยนี่ผมว่า ยอดเลยนี่ฮะใครสนใจร้าน Clockman ฮะเนี่ยมี LINE ID นะ แล้วก็เบอร์ติดต่อ เดี๋ยวมาลองจระเข้น้ำจืดกันบ้าง นึกมาหอมเจียว ดูดิ แม่งก็ไม่โฟกัสอีก โอ้ไม่โฟกัส เอาว่ามันเหมือนหอมเจียวนะ <laughs> ทุกคนรสชาติมันเหมือนแบบหมูหยองอ่ะใครเคยกินหมูหยองไหมเนี่ยรสชาติเหมือนหมูหยองเลยไอ้จระเข้แดดเดียวไอ้ไม่ใช่แดดเดียวไอ้เนื้อน้ำจืดเนี่ย จริงๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เพียงแค่เราต้องคิดซะว่ามันไม่ใช่เนื้อจระเข้ครับคิดซะว่ามันเป็นเนื้อหมูนี่แหละผมว่ามันแทนเนื้อหมูได้เลยนะ กลิ่นคาวก็ไม่มีนะน่าจะเป็นที่การทำของตัวร้านเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยเพราะผมเคยได้ยินว่า เนื้อจระเข้เนี่ยมันค่อนข้างคาวนะฮะ เนี่ยซ้ำอีกชิ้นหนึ่งละก็ จริงๆก็อร่อยนะแม่ไม่คิดจะกินจริงเหรอเนี่ยซื้ออุตส่าห์ซื้อมาให้นะฮะ
ไม่อะ
<laughs> คนซื้อมาฝากไม่กล้ากินซะงั้นฮะ ก็ถ้าใครสนใจนะอยากลองกินก็นี่เลยฮะ ร้าน Clockman Line ID กับเบอร์โทรศัพท์นี่ผมทิ้งไว้นี้นะในคลิปเลยนะ หรือถ้าใครอยากมาซื้อแบบหน้าร้านก็อยู่ตรงตลาดนัดวันศุกร์แถวเกษตรฮะ คือ สรุปคืออร่อยฮะอร่อยมากเลย ใครอยากลองกินเนื้อจระเข้นะไปโดนได้ผมว่า ถ้าคุณไม่ติดว่ามันคือจระเข้ อร่อยอร่อยมันอร่อยเลยแหละ แล้วก็ไปหากินน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มเด็ดๆอ่ะน้ำจิ้มไก่ไม่รู้ว่าเข้าเปล่า <laughs> ผมลองไปหากินดูนะโอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ไปลองหามาชิมกันดูนะเนื้อจระเข้อร่อยอร่อย เนี่ยคุณอย่าไปคิดสิว่ามันเป็นจระเข้มันก็คือเนื้อหมูนี่แหละ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ